โทษนะครับขอโทษนะครับ โมเชน นะโม
เขาบอกว่าให้ปล่อยปู เขาบอกว่าให้ปล่อยปู เอาที่เตาเกตอะ มาได้สวัสดี
โอ้ตา มองไม่เห็น น้องรบกวนหมุนหัวหัวไม้พี่ไปทางนั้นหมุนหมุนหัวไม้ไปหมุนหัวไม้เออเออใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับ ป้าหนูเอาโหสิกรรมให้กายกรรมเอา จับมือเขาเลย แยกน้องพี่แล้ว ผมขอน้ำหนึ่งแก้วนะครับผมจะกรวดน้ำให้เขา
ยายสองสองสี่สอง
แก้วหนึ่งจ้ะ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมยายสมศรีพรหมาหนูขออนุญาตหนูขอโทษนะคะให้ยายไปสู่ที่ภูมิที่ดีนะยายนะ กลับภพภูมิยายเถอะนะ ไปนะ ไปได้แล้วนะ ไปนะ
ไม่มีได้ไหมครับ
ไปไหม ไปนะ ไปก่อน
ใส่ หนูหนูนักข่าวช่วยจับช่วยช่วย นักข่าวมาเลยเอาจับเอามือเอามือแกแกแกจิ้มเอามือแกจิ้ม จิ้มน้ำเลยจิ้มน้ำเอามือแกจิ้มน้ำอันนี้ทุกคนช่วยนะ เอาป้าช่วยจับมือเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอย่าให้หกอย่าให้หกอย่าให้หก
นะลูก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังโมจาตินังโหตุสุวิตาโหตุยาตโยข้าพเจ้า นักข่าวทุกช่อง ที่เคสนี้ให้มันเป็นวิทยาทานขอให้บุญกุศลที่ ครอบครัวนี้ให้เป็นวิทยาทานกับคนที่เจอปัญหาแบบนี้ขอให้บุญกุศลครั้งนี้จงสำเร็จแก่ นางสมศรี
ศรีพรหมา
และสิ่งที่ข้าพเจ้านักข่าวทั้งสามช่องนี้ ได้ร่วมกันมาในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้บุญเหล่านั้นจงสำเร็จแก่นางสมศรีพรหมา ด้วยเถิดสาธุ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 ป้าผมกับนักข่าวช่วยเหลือคนมาเยอะมากเลยที่ไม่รับความเป็นธรรมบุญกุศลครั้งนี้ผมอุทิศให้กับตัวของ
นางสมศรีพรหมา
ป้าสมนะ ขอให้ป้าสมรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ทุกช่องทุกช่องทางเลยนะป้านะ
สาธุสาธุสิคะสาธุเร็ว สาธุ
โอเคเอาไปเท
สาธุสาธุ
เพราะว่าเขาเคสนี้เราต้องขอบคุณนะที่ว่าเป็นวิทยาทาน ให้กับหลายๆเคสที่เจอลักษณะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เออเอาน้ำมนต์กรอกเขาเนี่ยภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ขอแก้วหน่อยได้ไหม
มีแก้วไหม หลอดก็ได้ค่ะ
ปกติให้ให้กิน
หลอด
น้ำยังไง
หลอด
อย่างนี้นะ
หลอดไม่ได้ค่ะเขาดูดไม่ได้
เขาดูดไม่ได้เขากินอย่างนี้
ครับใส่แก้วเราใส่หยอด
ตักนิดเดียวนะคะ
ผมให้กินเลย
โทษลุงมนระวังเข้าเฟรมบังเฟรมเขาด้วยนะ
ได้ไหม
ได้ได้แล้ว
ได้ครับ กินน้ำนะยายนะ เอาอีกไหมครับ เอาอีก โอเค เอาอีกไหม
พอพอพอ
มามามา
เออวางลง
เอ่อตากล้องให้ไปดูตานักข่าวแต่ละคนนะ เขาไม่ได้แสบฟันนะฮะ ยายผมขอโทษนะ นะ เดี๋ยวยายก็เลิกทรมานแล้วนะ ไม่เกินสองอาทิตย์ไม่เกินสิบสี่วันเนี่ยยายก็เลิกทรมานนะยาย อายุเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ดสิบหนึ่ง
โอเคไปคุยนอก คือพี่น้ำมนต์ที่เหลือให้แกดื่มแทนทุกวันนะ นะแล้วก็เอารูปหน้าแกบ้างเลยนะเอารูปหน้ากลับให้แกดื่มกินแทนน้ำเนี่ยนะ เรียนคุดอะไรไหม
อยู่มีค่ะ
เอามามาเอามีแล้วพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้อยู่ในรถ
พี่ขอค้อนขอค้อนนะขอค้อนค้อนด้วย มาทำอะไรมาถาม ใช่ใช่
ตองเอ้ยเปิดรถ ตองตอง
เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคือ มันมีคนป่วย ติดเตียงอ่ะ พวกเนี้ยถ้าล่างออกไปแล้ว ไปตัวแล้วต่อ
แตนแต่มันมีแตนนะหมอเขาบอกอยู่กลางวันเขาบอกมีมีต่อมีแตน เออมีผึ้งอะมาตามไฟนี่แหละ
เผาแดกแม่งเลย เราก็จัดการไม่ให้ไอ้สัมภเวสีเนี่ยเข้า มาอยู่
ตอนนี้เพิ่งร่วงมันลงมา
อันนี้เป็นเหรียญอะไรเหรียญคุดครับ
กันไว้ยังไงบ้าง
การไม่ให้วิญญาณที่ออกจากร่างยายมา อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ครับโดยเฉพาะต้นมะขามนี่มันชอบมาก
แล้วแล้วถ้ามันอยู่ต้นไม้นะมันจะ
เรากันไว้ทุกอย่างเลยเพราะเราปลูกแล้ว
อันนี้ห้ามดึงออก
โอเคไปแล้วผม
ไปเลยไปเลยมาต่อกูแน่เลย
ฉันกลัวฉันกลัวผึ้ง
เป็นไฟ หมอหลังจากนี้คุณยาย
มาไม้ขึ้นหน่อยปลา
หลังจากนี้คุณยายสมจะเป็นยังไง
คือมันไม่เกินสิบสี่วันประมาณสองอาทิตย์แกก็จะต้องละสังขารแต่ผมบอกว่าเคสนี้เราทำไป บนคราบน้ำตาแม้กระทั่งตัวของนักข่าวเองหรือช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพและคนที่สังเกตการณ์ ก็ มันแต่มันต้องฝืนทำถามว่าทำไมอะ ถ้าอยู่แบบนี้ที่ผมพูดอะครับเหมือนเขาตายทั้งเป็นฮะ แต่ยอมเสียใจครั้งเดียวดีกว่าที่เราจะเห็นร่างของแม่ ทรมานแบบนี้ ซึ่ง ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ผมทำพิธีล่าสุดก็คือที่ราชบุรีนี่เองฮะ
อืม
อันนั้นคือเกี่ยวกับระนาดอันนั้นก็ทรมานเป็นเจ้าชายนิทรามา หกเจ็ด ปี
อืม
สุดท้ายก็เสียชีวิตแล้วตอนนี้
อืมอืมในฐานในฐานะลูกอยากมีอะไรอยากบอกหมอปลาไหม
ก็ขอบคุณค่ะแล้ว อยากจะให้หมอปลามาดูอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่าก็ คือที่ว่าผ่านมาก็คือเราไม่มั่นใจว่า
ไปดูมาเยอะ
ใช่ค่ะคือเราไม่มั่นใจว่าแม่เรามีอะไรอยู่ไหมหรือเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่แอบสงสัยใช่ไหม
สงสัยค่ะบางที เราเข้าไปเขาป่วยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรทำไม ถึงกลัวก็ขอบคุณหมอปลามากเลย
แต่ตอนนี้ ชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ก็ชัดเจนค่ะ
อืม
ก็คนอื่นทักมาอะไรมาบางทีเราก็ไม่เชื่อว่าแม่เรานะมีนู่นมีนี่เราก็
อืม
ไม่อะไรแต่ก็บอกว่าขอให้หมอปลามาดูดีกว่า
คือก่อนมาผมก็ยังมั่นใจว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะ
อืมอืม
แต่พอเข้ามาสัมผัสที่นี่เรารู้ว่ามันมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติเข้ามา เกี่ยวข้อง
อืม
คือเราจะไม่คือเรา
ซึ่งตอนนี้มือผมเนี่ยร้อนอย่างกับไฟเลย
คืออะไรครับ
คือเราจะไม่ทราบใช่ไหมคะหมอว่า
<laughs> ตอนนี้มือหมอร้อนอย่างกับไฟเลยนะ
สิ่งที่
อืม
ก็ทำกันไป
เหนือธรรม สิ่งที่เหนือธรรมชาตินี่คืออะไร
ก็คือพลังงานสสารก็คือสัมภเวสีที่ เขาเรียกว่าเปรตอสุรกายที่มาใส่ร่างของคุณยายอยู่ครับ
คือหมอขออนุญาตนะคือ ยอมรับได้ใช่ไหมว่าจริงๆรู้อยู่ในใจแล้วว่าแม่อาจจะไม่ได้อยู่ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
มันน่าจะเป็นแปดสิบ ยี่สิบ
เออยังไงครับยังไง
ค่ะ แปดสิบนี่คือคิดว่าไม่ใช่แม่เรา
อืมหมายถึงก่อนหน้านี้ในบางครั้งใช่ไหม
ด้วย ค่ะ เพราะว่าเรามาเห็นแล้วว่าแผลแผลแกเนี่ยไม่น่าจะมีความอดทนที่สูงเพราะแกเป็นแผลเยอะมาก
อืม
นะครับคือแล้วกินอะไรทำไมจะต้องกินแต่แบบของดิบถ้าเกิดว่าไม่กินดิบ จะไม่อิ่มเราจะเรียก
อืมแต่มาถึงตอนนี้เป็นยังไงครับสบายใจโล่งไหมหรือยังไง
ก็โล่งค่ะก็ได้ปรึกษาพี่น้องแล้วว่านะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราเห็นแม่เราทรมานมาเยอะ
คือทำ คือเราก็ทำใจระดับหนึ่ง
ทำใจค่ะ
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว่า
ขอบคุณหมอปลา
ก็ว่า หมอปลามาดูให้ก็โล่งใจให้ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณพี่น้ำปลาด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณเมียผมมากเพราะเมียผมบังคับให้มา ครับ
โอเคครับ
ค่ะ นี่ค่ะ